ราคาทองคำวันที่12 ธันวาคม 2568 14:54 57 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น650บาทโดยทองคำแท่งรับซื้อ 64,000 บาทขายออก 64,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 62,716 บาท 92 สตางค์ขายออก 64,900 บาทมีการปรับ8ครั้งด้วยกันนะครับครั้งที่1 9:02 น.ปรับเพิ่มขึ้น500บาทครั้งที่2 9:24 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาทครั้งที่3 9:59 น.ปรับเพิ่มขึ้น ปรับลดลง50บาทครั้งที่4 12:22 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาทครั้งที่5 12:39 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาทครั้งที่6 13:48 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาทครั้งที่7 14:11 น.ปรับเพิ่มขึ้น50บาทครั้งที่8 14:57 น.ปรับลดลง50บาทขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลยนะครับ
เอาแค่ น้ำมันไม่เอา น้ำมันที่ห้องมี โอเคเอา